สวัสดีครับผมปอนจากปอนรีวิวครับวันนี้จะมารีวิว Coleman Lumiere Lantern Indigo นะครับตัวนี้เป็นอของ แนวผลิตพิเศษนะครับตัวนี้เป็นสีฟ้าครามนะครับ ของเห็นเขาแจ้งว่าเป็นของญี่ปุ่นนะครับ Lumiere Lantern Indigo เป็นตะเกียงแก๊สนะครับเป็นตะเกียงเปลวเทียนแก๊สเดี๋ยวลองแกะกล่องดูนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยตัวนี้ก็เป็นแก๊สของ Coleman เลยนะครับเป็นรุ่นที่มาคู่กันนะครับตัวนี้ ขนาดสองร้อยสามสิบกรัมนะครับ เดี๋ยวลองแกะกล่องตะเกียงดูนะครับ ตัวนี้หาซื้อค่อนข้างยากนะครับราคาก็ตอนนี้ก็จะมีแต่พวก ขาย resale นะครับ ราคาอาจจะมี ประมาณก็ สัก สองพัน ถึง สามพัน กว่าอะไรประมาณนี้ครับ สองพัน กว่า สามพัน กว่าแต่ถ้าเป็นราคาที่ซื้อจาก จากจากช็อปนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับตัวนี้ เป็นลายพิเศษนะครับอันนี้มีแถมเคสกล่องพลาสติกให้ด้วยนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับเป็นจะเป็นคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับเป็น Coleman Lumiere Lantern เป็นตะเกียงแก๊สนะครับ เดี๋ยวไปดูกล่องข้างในนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างเป็นเคสพลาสติกแข็งแรงครับ นี่ครับเคสพลาสติก เป็นทรงกลมๆหน่อยๆนึงนะครับ เดี๋ยวลองแกะมาดูนะครับ นี่ครับค่อยๆแกะนะครับง้างตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีห่อพลาสติกมาแบบนี้ข้างในก็จะเป็น เหมือนกับเป็นรูปตะเกียงเลยนะครับเป็นเคสเหมือนตะเกียงวางลงไปเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับมันจะไม่ค่อยขยับนะครับ ทำให้เคลื่อนย้ายแล้วก็ไม่แตกเสียหายง่ายๆนะครับตัวนี้ นี่ครับเป็น ห่อพลาสติกมา นี่ครับเป็นตะเกียงแก๊ส นี่ลวดลายสวยงามครับ ตอนนี้ผมซื้อมาเป็นปีแล้วนะครับสองปีน่าจะสองปีแล้วนะครับสองปีกว่า ฮะ เนื้อแก้วสวยนะครับนี่ลวดลายพิเศษนะครับ indigo เป็นตะเกียงแก๊สนะครับอันนี้ก็เป็นวาล์วแก๊สนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเร่งเปิดปิดไฟนะครับ เร่งไฟนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาลองแกะดูนะครับตอนนี้จะค่อน ค่อนข้างแตกง่ายนะครับเวลาแกะต้องระวังไว้นะครับก็ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้ค่อนข้างแตกง่ายนะครับต้องระวัง อันนี้ก็จะเป็นแก๊สนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ อันนี้ก่อนใส่ก็ต้องปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เป็นรูปตัวลบนะครับลบบวกกับลบ แล้วก็หมุนเข้าไปเลยครับ แค่นี้ครับ พอหมุนเข้าไปแล้วก็ เปิดวาล์วแล้วก็ จุดแก๊สได้เลยครับจะใช้ ไฟแช็กอันนี้จุดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเปิดวาล์วก็เป็นครับเร่งหรี่วาล์วได้ปกติอันนี้คือสูงสุดนะครับ เปิดวาล์วสูงสุด อันนี้ก็จะเร่งหรี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับก็ไม่ได้ยากอะไรอันนี้เดี๋ยวจะมาหรี่ให้ ให้ตัวนี้มันเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็จะใส่แก้วตัวนี้ไป นี่ฮะจะใส่ให้ตรงกับร่องนี้นะครับ แล้วก็เปิดวาล์ว นี่ครับจะเปิดแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของโป๊ะก็พอครับ พอใส่ไปแล้วค่อนข้างร้อนนะครับต้องระวังเอาไว้ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ Coleman Lumiere Lantern นะครับเป็นตะเกียงแก๊ส ใครสนใจ เดี๋ยวแปะลงใน ออนไลน์ในแอปส้มนะครับ แล้วแต่ว่าเป็นราคา resale นะครับถ้าเป็นราคาที่ซื้อจากช็อปก็คงไม่มีแล้วนะครับ ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ